คุณหมูนะฮะเรื่องราวเนี่ยนะครับเจอกับตัวเองด้วยนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่นะครับเมื่อประมาณสัก1ปีที่ผ่านมาเรื่องของฝันซ้อนฝันนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันครับสวัสดีครับหมู
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผมหมูตอนนี้หมูโทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
สุราษฎร์ครับ
อยู่ที่สุราษฎร์เหรอครับอ๋อ
ครับผม
นะครับแล้วหมูฟัง The Shock ยังไงครับเนี่ย
ฟังทาง YouTube อะครับ
ฟังทาง YouTube นะแล้วตอนนี้ยังคืออยู่ในห้องแชทอยู่หรือป่ะหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับ แฟนดูอยู่ครับ
อ๋อแฟนดูอยู่นะครับหมูตื่นเต้นไหม
ดึงเด้งครับครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นนะเพราะฉะนั้นหมูใจเย็นๆนะครับนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะคิดว่าคุยกับเพื่อนคุยกับพี่ธรรมดานะ
อืมครับผม
นะครับแต่ข้อแม้เดียวนะครับว่าชื่อโรงแรมเราจะไม่พูดถึงกันนะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับหมูครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงครับหมูลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิครับ
ก็เริ่มต้นคือช่วงนั้นผมกับแฟนไปเที่ยวที่กระบี่อะครับ
อืม
จะเป็นบริเวณ บ่อ อำเภอได้ใช่ไหมครับบริเวณ
บอกได้ครับ
ครับจะเป็นโรงแรมบริเวณแถวอ่าวนางครับ
อืมแค่นี้พอนะอ่า
อ่าครับ ครับ
อือฮึ
คือ ตอนนั้นไปนอนกัน สองสองคนห้องเดียวนะครับก็สองคืน
อืม
คืนละ1,000 บาท
ครับ
ครับแต่ว่าคือในห้องสภาพแบบ หรูมากครับพี่หรูแบบ เหมือนโรงแรมห้าดาวครับมันหรูมันเหมือนคอนโดมีทุกอย่างครบหมด
อืม อืม อืม
ผมก็เอะใจแบบมันก็ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าดีครับมันก็ได้โรงแรมราคาแบบไม่ได้แพงมากแต่มันดูสภาพหรูมากๆเลยครับ
อืม
ก็เที่ยวกันปกติคืนแรกก็ไม่เจออะไร
ครับ
ทีนี้มาคืนที่สองครับ ก็ใช้ชีวิตปกติแต่ว่า ทีนี้พอตอนนอน ครั้งแรกนะครับผมฝันว่า นอนอยู่กับแฟนแต่อยู่อีกห้องนะครับคืออยู่อีกที่นึงเลยไม่ทราบว่าห้องที่ไหนไม่เคยเห็นมาก่อน
อืมอืม
ที่นอนอยู่กับแฟนแล้วก็ มีคนมาเคาะประตู ผมมาตื่นก่อนแต่แฟนหลับอยู่ทีนี้ก็เคาะมีเสียงเคาะไม่หยุด
ครับ
ผมก็เลยปลุกแฟนผมว่าเฮ้ยใครมาเคาะอะไรดึกดื่นอะไรเงี้ยหลับแล้ว
อืม
แล้วแฟนผมก็ เหมือนหยิบมือถือมาส่องไฟแล้วก็เดินไปเปิดประตูพี่
ครับ
แล้วก็หายไป สักพักหายไปสักพักหนึงครับแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ชุดสีขาว
อือฮึ
ผมยาวเห็นหน้าชัดเจนคือผมยังจำหน้าได้อยู่เลย
อืม
เดินเข้ามาแทน
อืม
เดินเข้ามายืนอยู่ปลายเตียงยืนจ้องหน้าผม
อือฮึ
แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
นะครับพอผมสะดุ้งตื่นปุ๊บ เหตุการณ์เดิมเลยผมได้ยินเสียงเคาะประตูอีกแล้ว
อือฮึ อืม
เสียงเคาะประตูก๊อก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 
ครับ
แต่รอบเนี้ยแฟนผมอะลุกขึ้นมาเอง
อืม
แล้วก็เดินไปเปิดประตู
ครับ
แล้วก็หายแป๊บหนึ่งผู้หญิงคนเดิมเลยที่เดินเข้ามา
อ๋อเหรออ๋อ
ยืนจ้องหน้าผม
อืม
รอบเนี้ยผมมั่นใจในใจผมคิดแล้วไม่ใช่ละ
อือฮึ
ผม คือนาทีนั้นผมคิดแล้วว่า ไม่ใช่คนแน่นอนนะครับ
ครับ
ผมก็ สวดเท่าที่จะนึกได้สวดทุกอย่างที่นึกได้นะโมตัสสะอรหังสัมมาอะไรก็ ทุกบทสวดที่คิดได้คือนั่งสวดหมดแล้ว
ครับ
เขาก็จ้อง เขม็งเลยแล้วก็กระโดดขึ้นมาค่อมผม
อืม อืม
กระโดดเข้ามาค่อม มองหน้าผมมาพี่จ้องผมแล้วพูดว่า ขอโทษนะพี่ คือตะคอกแต่ผมอ่ะ
อืม
มึงไม่ต้องสวดถ้ากูอยากได้บุญอ่ะเดี๋ยวกูสวดเอง
อืม อะฮะๆๆแล้วเราทำยังไงครับหมูถ้างั้นน่ะ
แล้วผมก็สะดุ้งตื่นอีกรอบหนึ่งคือเมื่อกี้ผมซ้อนอีกทีหนึ่ง
อ้าว อ้าว
ครับ แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ทีเนี้ย พอต้นตื่นรอบนี้ปุ๊บ ผมหันมาหาแฟนผมก่อนเลย ไม่มีที่เตียงไม่มี
ครับ
แล้วหันลงมามองข้างล่างเห็นแฟนผมมานอนอยู่ที่พื้น
อืม อืม
ผมก็เลยลงไปจะไปบุก ลงไปจะหาแฟนผมครับ
อือฮึ
แต่ผมเหมือนกับจังหวะก้าวขาลงจากเตียงอะละสายตาจากแฟนแป๊บนึงครับพี่
อืม
เงยขึ้นมาอีกทีเห็นกลายเป็นเด็กคนหนึ่งยืนอยู่เด็กเล็กๆผมปิดหน้า
อายุประมาณสัก
2-3 ขวบแล้วพี่เด็ก
อืม
เด็กเลยครับ
อืม
ยืนก้มหน้าอยู่ แล้วผมก็สะดุ้งตื่นอีกทีนึง
โอ้เดี๋ยวนะนี่3ฝันแล้วนะ
ใช่ครับผมซ้อน3 รอบ
อืม
แล้วพอตื่นเช้ามาปุ๊บทีนี้ตื่นมา เช้าพอดีผมก็เลยมาเล่าให้แฟนผมฟัง
ครับ
แล้วผมเพิ่งมารู้ว่าแฟนเพิ่งมาบอกว่า แม่ของแฟนผมอะครับ เคยมีน้องและแท้ง
อ
แล้วเหืมือนกับ
ม
บ้านเขาเหมือนเล่นของบางอย่างครับพี่แล้วเขาเหมือนเอาน้องมาเลี้ยงเป็นลูกกอกเขาเรียกลูกกอกหรอ
อืมก็เหรอ
ครับประมาณนั้นครับคือแม่เขาเองครับเลี้ยงน้องไว้
โอ้โฮ
แล้วตัวเขาเองอ่ะก็เคยเห็นน้องเหมือนกันลักษณะเหมือนกันคือเด็กประมาณ2-3 ขวบแล้วแบบ มีผมบังหน้ายืนก้มหัวไม่เห็นหน้าอื่นเห็นแค่ผม
อืม
ลักษณะเดียวกันหมดเลยครับเด็กที่ผมเจอครับ
ครับ
ก็เลยเข้าใจว่า ผู้หญิงคนนั้นอ่ะผมไม่ทราบว่าผู้หญิงนั้นเป็นใครหรืออยู่ในห้องเลยไงอยู่แล้วแต่เข้าใจว่าเด็กนะครับน่าจะเป็นน้องเขาที่มาช่วยครับ
อืม อืมน้องเนี่ยมาช่วยแต่วิญญาณผู้หญิงเนี่ยไม่รู้ว่าใคร
ใช่ครับผู้หญิงผมไม่ทราบว่าใครแต่แบบ เขาผู้หญิงคนนั้นคือเขาเหมือนคนมากครับพี่ทุกอย่างเขาเหมือนคนหมดเลยผมเนี่ย
อืมอืมอืม
คือตอนนี้ผมยังจำหน้าเขาได้เลยนะครับที่เขากระโดดขึ้นมาจ้องหน้าผมแล้วบอกผมว่ามึงไม่ต้องสวดถ้าอยากได้บุญเดี๋ยวกูสวดเอง
อือฮึ ซึ่งเอาจริงๆนะหมูนะพี่ก็แบบ <tsk> พอมันเป็นความฝันนะเราก็ไม่กล้าฟันธงว่ามันมีอะไรหรือเปล่าที่มันอยู่ในห้องนึกออกป่ะ
อ่าใช่ครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบเอ้ยเรา
ครับ
สะดุ้งตื่นมาโพ่งแล้วเห็นเขาอยู่ตรงหน้า จริงๆซึ่งไม่ใช่ฝันเนี่ยอะเรายังพอคาดเดาได้ออกแต่ด้วยความที่แบบ พอมันฝันซ้อนฝันซ้อนฝันสามฝันซ้อนกันเลยนะ มันก็เลยแบบ มันเป็นเพราะอะไรหรือจังหวะนั้นคือพอความฝันมันถ้าเรามองในมุมวิทยาศาสตร์มันไปได้หลายอย่างนะแต่ถ้าเรามองในมุมของความลี้ลับอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเรากับแฟนเนี่ยมาเที่ยวแล้วตัวแม่เขาเนี่ยอาจจะหวง
ใช่ครับ
ก็เลยให้น้องเนี่ยตามมาด้วยหรือเปล่าแล้วนอกจากน้องเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาด้วย
ใช่ครับ
อืมแต่อาจเออ
ตัวเรื่องน้องคือผมเพิ่งมารู้จากแฟนว่า
อืม อืม
แม่จะให้น้องตามบ่อยๆทั้งตามตัวพ่อเขาด้วยแล้วก็ตามตัวเขาเองด้วยครับ
อืม อืม อ่าฮะ
คือเขาทำอะไรเขามาทำอะไรอ่ะแม่เขาจะรู้หมด
อืมอืมนะฮะก็ด้วยความ
ที่ผมไปเที่ยว
เออ
ใช่ครับแล้วก็ที่ผมไปเที่ยวกันรอบเนี้ยก็คือเราเล่าต่อคือ แฟนอ่ะแอบแม่ไปแต่สุดท้ายกลับไม่ได้ลงโซเชียลไม่ได้ลงอะไรไม่มีใครรู้นะครับผมไปสองคนไม่ได้บอกใครเลย
อ่า อืมอืม
แต่กลับมาก็คือกลับมาปุ๊บแม่เขาก็โทรมาถามเลยว่า
อืม อืม
มีอะไรสารภาพไหม
ครับ
คือแม่เขารู้แล้วครับ
อืม อืม เออนะนั่นไงเท่ากับว่าสิ่งที่พี่คาดก็น่าจะเป็นจริงนั่นแหละซึ่งจริงๆแล้ววิญญาณผู้หญิงอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นวิญญาณที่มากับน้องด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะด้วยความที่เอ้าแกพาลูกสาวฉันมาเหรอนะอะไรแบบเนี้ย
ไม่ทราบ
นะแต่ก็คือด้วยความที่อาจจะไม่ได้เห็นเป็นแบบว่าจะตอนที่เรามีสติตอนที่เราตื่นอยู่เพราะว่ากลัวลูกเขาอาจจะกลัวก็ได้ นะถ้ามองในมุมนี้เนาะ
อันนั้นก็ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
นี่คือเรื่องราวประมาณนึงนะหมูนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ จริงๆก็จะมี แฟนผมจะไม่ค่อยเท่าไหร่จากแฟนแต่ผมมีเซนส์นะตั้งแต่ผมอยู่กับแฟนก็
อืม
จะเจอเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับแต่อันที่แบบจริงจังอย่างนี้จะเป็นอันนี้แต่ส่วนมากจะเป็นแฟนเจอเขาจะมี
เหรอแล้วแฟนเราส่วนใหญ่เจอลักษณะแบบไหนในการเจอ
ล่าสุดที่เจอก็คือที่หอพักผมเป็นนักศึกษาที่สุราษฎร์นะครับตอนนี้
อืมอืม
แล้วก็ที่หอพักคือ ก็ตอนกลับบ้านแฟนฝันว่า
ครับ
มีคนอยู่ในหอพักของตัวเองครับ
อืม
มีคนเดินอยู่ในหอพักของตัวเองมายืนอยู่
อืม อืม
ที่ปลายเตียง
อือฮึ
ใช่ไหมครับแล้วก็ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็คิดว่าแค่ฝันไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอทีนี้ พอกลับมาอยู่ที่หอครับ
อืม
ก็มาเรียนปกติแล้วพอมานอน
อืม
มีอยู่คืนหนึ่งคือนอนได้เรานอนด้วยกันนะครับ
อือฮึ
แฟนก็เหมือนเกิดอาการ ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับ
อืม
หลับอยู่กันหลับครึ่งตื่นแล้วก็เขาสลึมสลือเขาลืมตามาเขามองเห็นว่า มีผู้ชาย เดินไปอยู่เหมือนเดินเห็นผู้ชายเดินจากหน้าห้องครับไปอยู่ปลายเตียง
ครับ
ซึ่งเขาเข้าใจเป็นผม
อืม
เขากำลังจะถามเหมือนเขากำลังจะถามว่าผมไปทำอะไรแต่พอเขาหันมาปุ๊บ
อืม
ผมนอนอยู่ข้างๆ
อืม
เขาก็เลยหลับต่อไปเขาเข้าใจแล้วว่ามันน่าจะใช่แล้วเขาก็หลับต่อไป
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ทำบุญอะไรปกติครับแล้วทีนี้พอคืนต่อมา อันนี้ผมโดนเอง
อืมอืม
คือก็นอนด้วยกันปกติแล้วคืนนั้นคือนอนหันหลังให้นะครับ
อือฮึ
แล้วผมรู้สึกมันมีเล็บ เหมือนคนเอาเล็บมาจิกแบบ3 นิ้วครับพี่ลักษณะแบบนิ้วโป้งนิ้วชี้พี่นึกออกภาพไหมน
อืมิ้อืม
วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางแบบจิกจิก3 เล็บครับเหมือนจิกเล่นหยอกอะครับพี่
อืม
แต่รู้สึกแล้วเป็นเล็บจิกปุ๊บ
ครับ
ผมก็เข้าใจว่าแฟนสะกิดทำไมพอหันมาดู
อืม
คือแฟนผมอยู่ในห้องน้ำ
อ้าว อืม
ทุกวันนี้ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาคือใครอะไรยังไงเพราะเห็นแค่นั้นแล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว
อืมฮึเออก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆเหมือนกันเนาะครับนี่คือประมาณนึงนะทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะหมูนะ
ครับ
ได้เลยครับนะฮะขอบคุณมากนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะ
ครับขอบคุณครับ